Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of I just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive. Yeah. เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ผมนิโมนิวครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นซุปเปอร์แมวกันนะครับผม <No. S 1> วันนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราน่าจะเจอท็อปเซิร์ฟเป็นมูลาสน,นะเพราะว่าเขาเล่นแอสซินไปถึง391เกมเลยนะครับผมในซีซั่นนี้เนาะแน่นอนว่าเขาต้องเป็นท็อปเซิร์ฟแน่นอนนะผมคิดเอาไว้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นท็อปเซิร์ฟไหมตอนนี้ลุ้นนับ3 2 1มาครับผมท็อปเซิร์ฟไหม,มท็อปเซิร์ฟผมว่าแล้วไงล่ะ คือถ้าถามตัวที่ผมเล่นมาก่อนคือแบบก่อนที่จะเล่นไฮแอตเตะนะผมเล่นซุปเปอร์แมวนะครับคือหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อเดี๋ยผมจะเอาไฮเทมที่ผมเคยเซตไว้เมื่อแต่ก่อนเอามาให้ดูกันนะครับผมมันเป็นสไตเล่นที่เดี๋ยวนี้มันไม่มีไฮเทมนั้นแล้วแต่ว่าผมเคยเซตมันเอาไว้แบบเซตโดยส่วนตัวครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับขึ้นยังไม่ขึ้นขึ้นยังอ๋อเนี้ขึ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นไงเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม let's go <S มผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นซุปเปอร์แมวมันนานมากเลยนะเดี๋ยววันนี้เรามาม เต้นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเราจะอัพสกิลสองน้ำนะครับแล้วก็ไปเลย let's go แหมนมาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับว่าเขาฟาร์มจบไหนนะเพราะว่าเป็นโลมิ่งนะครับโอเคเขาฟาร์มฟาร์มฟ้าก่อนนะเดี๋ยวต้องเจอซุปเปอร์แมวไทยบัฟนะครับจังหวะนี้แหมนไปแล้ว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 หนีครับทุกคนแบบนี้ต้องหนี โอ้ยมันมัน,ม,นมันแรงมากมันแรงมากเลยเอลาโดมันแรงมากเดี๋ยวเราอากระบป๋าไก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวน็อกเอานะครับคือผมจะบอกงี้นะครับข้อดีของซูเปอร์แมนเนี่ยก็มีหลายอย่างอย่างเช่นโดดอย่างนี้คือการเช็คพุ่มนะครับผมโอเคไม่มีใครอยู่นะครับมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันแบบตัวซีซีเยอะมากในแพทนี้นะครับก็เล่น <Le> ซ <en Superman> ูเปอร์แมนก็ต้องแบนกัน,กนหน่อยนะแบนไอ้พวกอาริสอะไรพวกนี้ทิ้งนะครับไม่งั้นเนี่ยเล่นยากแน่นอนครับแมนฉีดโอ้โห ไอแรดไอแรดมึงทำอะไรเนี่ยเพื่อนมึงถ่ายออกทำไมเนี่ยไม่เป็นไรครับเราจะให้มูลาศโอ้โหชิบหายกูมายืนลงในโรงตีใจเย็นไม่ไม่มันผักด้วยเรียบร้อยไงผักผลไม้เรียบร้อยแล้วผมผมโดนเฟิร์สบัตรวันนี้เราไม่หรอใครโดนเฟิร์สว่ะเอ้ยไม่ใช่ผมโดนเฟิร์สนะครับทุกคนโอเคโอเคยังแจมแมวอยู่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันไปครับไปเติมไฟใหม่ครับโอเคถือว่าเราเสียน้อเยื่้เดินมั่วนะกะจะพูดให้มุลาศแบกซะ่อยผมไปแจกเองซะละ ใจเย็นใจเย็นครับเล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆครับต้องรอประมาณกลางเกมนิดหน่อยครับต้นเกมถึงกลางเกมก็จะเป็นเกมของเราซุปเปอร์แมวนั่นเองนะครับด้านล่างว่ะโอเมนเพื่อนมาแล้วขอทยหน่อยมาแล้วขอทยหน่อยไอแลดไอแลดเพงสองรอบแล้วนะแลดเพื่อนโอ้โหผมนี่แบบต้องแดกจุดเลยว่ะทุกคนคือแบบมันถ่ายแบบมันถ่ายส่วนผมทำไมวะ โอ้ oh god มันมันก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราถ่ายแบบมันคล้องจองอันนี้มันถ่ายแบบจากหน้าป้อมอีกฝั่งมาหน้าป้อมเราได้เลยนะคือคนเล่นซูเปอร์แมนเนี่ยจะรู้กันดีว่ามันเป็นตัวที่สามารถที่แบบขัดคอมโบอีกฝั่งได้อย่างดีเลยนะเป็นตัวที่ช่วยแครี่ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับผมดูเหมือนด้านล่างจะบวกกันหรือเปล่านะโอเมนมาดูสเต็ปมูลาดแล้วผมมูลาดเป็นไงจะตายแล้วน่าจะโดนหรือเปล่าโอ้โหมูหลาดท็อปเซิร์ฟยังสา,าสามารถชัดดาวอีกฝั่งไปได้นะครับถือว่าแจะแมวแจะแมว เคลียร์กลางแป๊บนึงเคลียร์กลางแป๊บนึงไอ้แรดไอ้แรดไม่เป็นไรนะเราออกของโลมไม่ได้แย่งอะไรเพื่อนมากมายนะครับโอเคมาตรงนี้ว่ะอันติเราพร้อมปะมาถ่ายกันหน่อยทีมี่ทีมี่ยังไงทีมี่เหมือนจะตายนะครับมาแล้วแรดมาเดี๋ยวเราช่วยหมีก่อนช่วยหมีก่อนถอยถอยไม่ไหวไม่ถ่ายอีกรอบเอามันแข็งมันแข็งทุกคนโอเคมันเสียแข็งนะยังสวยสวยสวยเกือบตายวะก็ว่ามันถ่ายไม่ไปวะคือเมื่อกี้จะถ่ายไปสะหน่อยนะครับอ๋อถ่ายไม่ได้เลยอะไรวะอน กลับบ้านก่อนคือผมเนี่ยชอบเล่นมันมากเลยนะเมื่อก่อนตอนที่มันแบบว่าฉีดแรงๆครับผมนี่ยังชอบเลยตอนนั้นซีซียังไม่เยอะนะครับโอเคเคลียวเวฟไปครับตรงนี้เดี๋ยวเราอย่าไปเดินแหลมนะครับเดี๋ยวจะตายอีกนะข้างบนเหมือนจะเหมือนจะได้นะผมคิดว่าตีมีไปตีมีถ่ายไปตีมีถ่ายไป,ยไปเฮ้ยไม่ได้ผมเฮ้ยมันมาเยอะไอ้แคบสี่ตัวสี่ตัวจะเย็นๆถอยก่อนถอยก่อนแร็โอ้โหเพื่อนแตกเลยวะขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษ คือเพื่อนผมแตกเลยทุกคนใจเย็นกันคือสเตปของผมเนี่ยของโลมจะไม่ขึ้นชิ้นใหญ่นะตอนนี้เราจะไม่ขึ้นชิ้นใหญ่นะต้องรอแบบอีกสักหน่อยนะจะขึ้นมูลาดว่ะเอาอยัางไงวะมูลาดโอ้โหดูดูมูลาดท็อปเซิร์ฟนะครับโชว์สเตปค่าทีมี่ไปนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะครับโอเคไปกันต่อไปกันต่อตัวเราเนี่ยมันเล่นค่อนข้างที่จะปวดมือนะตอนนี้ผมปวดมือมากบอกตรงเลยคือคือมือมันหิกเลยเวลาเล่นตัวนี้อือ,อยังไงเราใจเย็นลันโดมาวะ่ะเราปล่อยมีตายทําไม่ไหวเพื่อนโซนไม่ไหวแล้ว สซนไม่ไหวแล้วขอโทษปล่อยก่อนแล้วคือมือมันจังหีกนะผมพูดก่อนคือเวลาเล่นคือมันห้ามปล่อยมันห้ามปล่อยลูกศรน,นะครับมันไม่เหมือนตัวอื่นนะถ่ายออกก่อนนะไม่ไหวเดีเด๋เว้ต้องรอ,อ,นะอ,อเพื่อนมาต้องรอเพื่อนมาแบบนี้น่าจะน่าจะได้นะแล็มาแล็เพื่อนถ่ายเออสวยอย่างลรเพื่อนมาใหม่มาใหม่มา,มาแล้ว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 เอาตัวนี้ตัวน,วนี้เรียบร้อยโอเคเฮ้ยนึกว่าผมจะได้โอเคผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังจะรอดยังจะรอดผมยังจะรอดฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายเจนเย็นเจนเย็นทุบไปครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่มีเพื่อนมาเติมเพื่อนไม่มาเติมถอยก่อนไม่ไหวปวะโดยส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันมันตึงแน่แน่ผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะตึงสุดๆไปเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์ไปก่อนค่อยๆเล่นนะครับตัวนี้มันเล่นได้แล้วนะครับหลังเกมเพราะว่าซีซีก็ไม่ได้เยอะจัดนะอีกฝั่งผมก็พอมีสเต็ปตอนนี้แม่งทำอะไรไม่ได้เดินไปเดินมาอย่างเดียวครับอันน่โอเมนมาทำอะไรเพื่อนเราตรงนี้เนะี่ยโดดไปครับผมพ่นขี้ปากไปหนึ่งทีอ,อันตีแล้วถ่ายอันตีแล้วถ่าย ไถอีกทีนหนึ่งคนโอ้โหมันไม่ตายมันถึกไถไปอีกทีหนึ่งครับผมต่อยแล้วนะต่อยแล้วนะกำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วต่อยแล้วนะนวนะคือเมื่อกี้นี่ผมต่อยมันรัวๆนึกว่ามันจะไม่ตายมันถึกมากเลยนะครับโอเมนเนี่ยผมไม่ได้มีเจาะเกาะด้วยครับคือรูนผมไม่ได้เอาอะไรที่แบบเป็นดาเมจมาเยอะเท่าไหร่นะครับก็เลย <c oughs> ก็เลยไม่ค่อยมีดาเมจเนาะโอเคหลายคนอาจจะไถแล้วตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะแต่ผมไม่ไถนะเดี๋ยวเราออกมาเป็นเกาะเล็กก่อนที่เราจะขึ้นเออเชียออฟลอสนะครับผมโอเคน่าจะอ่านชื่อถูก ถ่ายอู้ไม่โดนไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นหลายลายเด้งลายเด้งขอไปครับลา, ن, ลายเด้งถ่ายออกไปครับช่วยมีรับนี่มีนี่ไปมีนี่นไป,ไปเอาล้ครับผมเหมือนว่าผมจะเห็นข้างล่างต่อมาเลยลุยก,กันเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบินมาแลา้วมันน่าจะมาตรงนี้ครับถ่ายดักเลยครับพ้นเรียบร้อยได้คิวรับผมอันที่จริงเราไม่ควรจะทำอย่างนี้นะเพราะว่าโลมิงไม่ควรที่จะลาดเพื่อนเนาะมันได้ตังน้อยนะครับโอเคตรงนี้อีกหนึ่งครับผมยังไงฉีดไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ยตอนนี้ได้เปรียบเฉยเลยวะ่ะมูลหลาดเขาทำเกมได้ดีมากเลยนะผมผมชินชมตันนี้ป่าดีนะครับป่าเดินเกมได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าลมเดินดีกว่าอะไรเงี้ยข <No. S 1> <c oughs> ี้โม้จังวะกูโอเคตอนนี้เราได้เกาะเล็กมานะครับโอเคเอาของแล้วตอนนี้เริ่มมีของครับถ่ายถ่ายมัวไปหน่อยถ่ายมัวไปหน่อยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นซูเปอร์แมวได้เก่งมากๆานะผมก็เป็นคนคนนึงที่ชอบเล่นเมื่อก่อนถึงตอนนี้นะ มาต่อไปเราจะขึ้นเป็นเกาะเชลออฟลอตนะครับโอเคด้านล่างน,นี้ยังไงน่าจะน่าจะได้ถ้าแหลมแบบนี้แหลมแบบนี้แหลมแบบนี้กระโดดทับไปหนึ่งทีห้ามดูดห้ามดูดครับผมห้ามดูดไถไถเอาไถมัถ่วไถตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยได้หนึ่งตัวเอากลับมาทมําไมไถไถไม่ต้องไปไถโอ้โหผมยังแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาต่อง,งานที่สวยครับผมโอเคเหลือติมีตัวเดียวตรงนี้ยังไงสับสับสับ,สบเรียบร้อย ถือว่าเราเราทำเกมได้ดีนะกดเกิดเลยดีกว่าครับตอนนี้เพราะว่าตายไป 3, สตัวเราน่าจะได้ป้อมกลางครับตอนนี้มาจ้าคุงครับมาจ้าคุงมาจ้าคุงมาแล้วมาแล้วโอ้ยมันเดินไวจังเลยล่ะมาจา้าเอาแข่งครับผมตอนนี้ถ่ายโอเคเรียบร้อยเกือบหลุดออกจากอันติเออแพนด้านะเมื่อกี้เกือบโดนด่างไงล่ะแต่ยังดีนะครับน่าจะได้ป้อมกลางไป let's go ถ่ายครับผมตัวมันเนี่ยสามารถถ่ายป้อมได้นะผมบอกเลยหลายคนเนี่ยขอให้ผมเล่นซูเปอร์แมวนะตานนี้ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับ คือผมไม่ค่อยอยากจะเล่นมันคือมันปวดมือมากตอนนี้คือแบบมือมือมอ,อีกอ่ะมืออีกแล้วตอนนี้อาจจะพูดมากก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าไม่ได้พูดมาหลายวันไม่ได้ทำคลิปนั้นเองนะจ๊ะจุ๊บๆอืมมูลาห์ท็อปเซิร์ฟอย่างโหดอ่ะเอาเ้ากูเข,าาเข้ามาทำไมเนี่ยกูเข้ามากูเข้ามาทําไมเนี่ยอะไรกูเนี่ยเออเรียบร้อยอะไรวะกูเข้ามาทมําไมวะเอองงกับตัวเองว่ะ ซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่โซนได้ดีมากนะสำหรับผมคิดไว้นะครับโอ้โหใจเย็เนอย่าล็อกอย่าล็อกชาวล็อกเจอชาวล็อกนะครับโอ้โหแบบนี้ถ่ายเขาก็แพงครับผมโอ้ยมันมีฟิกว่ะไม่เป็นไรเราถ่ายป้อมไปก่อนน่าจะได้ป้อมครับผมโอเคมันถ่ายป้อมแรงอยู่นะตัวนี้กดสกิลตีธรรมดาเวลาวิ่งอยู่แบบไม่ดิลอยนะครับน่าจะน่าจะเรียกว่าลอยนะมันก็จะตีแรงขึ้นนะครับโอเคมาเจ้าแบบนี้ไปข้างนอกเลยเพื่อนเป็นไง เจอแก๊งไถนาดิครับ <g ül> ไถไปไถไป <g ül> มามาเอย์อรอนโดตรงนี้ยังไงเพื่อนสักหน่อยเปล่าเอาเอาเอาไปมานี่โอ้แมยว่ามูชินเดยรตรงนั้นอะสักหน่อยเปล่าโอ้โหตีมีม่นั่นนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดเหรอรอดเหรอตีมี่ตีมี่โอ้โหจะเอาทริปเปิลคิวไหมทริปเปิลคิวเอาจะเอาดับเบิลคิวเอออะไรวะ ลาทกันอย่างนี้เลยเหรอโรมิ่งขี้ล่านครับตอนนี้อ่าผมลืมบอกไปคนระับพลังแฝงนะพลังแฝงของผมเนี่ยเดี๋ยวมาถามอีกประมาณนี้นะผมใช้พลังแฝงประมาณนี้ใครไม่ทันก็หยุดจอนะครับเพราะว่าผมต้องใช้สองมือในการเล่น,นครับโอเคเนาะมันก็เลยต้องวิ่งตลอดเวลาเองเปิดได้ดูตลอดไม่ได้นะครับถ่ายให้เพื่อนไปก่อนครับมามาคาเฟนี่ยังไงละรเพื่อนคาเฟนีจะเอาเปล่าถอยก้อนถอยก้อนถอยก้อนเกือบโดนเกือบโดนโอ้โหยังได้ยังได้ได,ไ,ดไ,ดได้กาลางมาตอนนี้ ได้2บาแเลกนะครับกลับบ้านก่อนตอนนี้โจโจสวยงามครับไปไปไปตอนนี้เนี่ยของแท้งแบบฟูลทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะออกจ่อเกาะมาสักชิ้นหนึ่งครับเสริมนำม้ำมีดโอ้โหเจอชาวล็อกมาดิชาวล็อกเลยมาดมาดิชาวล็อกเหอเเลอ,หอโอ้โหเอาอยัางไงทีมี่ทีมี่นายเป็นแท้งนะเพื่อนนายไม่ใช่แท้งไฟเตอร์แบบเรานายเป็นแทงสปอร์ตนะเพื่อน อย่างแจ่มอย่างแจ่มคือง้างตั้งนานผมง้างนานมากกว่าที่จะโดดนะครับมาดิดมีเรียบร้อยผมโอเคเจอแทงค่าแทงดีครับมาดิครับมาดิครับโลมค่าโลมครับคือผมแบบชอบซูเปอร์แมนอยู่อย่างหนึ่งคือแบบเวลามันกระโดดเนี่ยแบบมันมันมันทลายวงไฟได้ดีมากเลยนะแบบโดดไปทีนี่หายทั้งแมปเลยครับไม่ไม่ได้หายแบบเลือดหายนะคือแบบมึงกระดินกระดอนหายกันไปเออมันแจ่มมากตรงนี้นะมันเป็นอะไรที่เวลิกูดสำหรับซูเปอร์แมนมากมากเลยนะครับ แต่ก็มีอยู่อย่างนึงที่ผมขัดใจมากๆเลยก็คือแบบซูเปอร์แมวเนี่ยระยะแบบฉีดมันก็ดีนะแต่ว่าดาเมจมันยังน้อยไปนิดหน่อยนะมันเคยเนิฟเรื่องดาเมจไปหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าดาเมจตรงนั้นกลับมาเนี่ยอาจจะก็ต์ก็ตมากๆเลยนะครับในแพทในแพทนี้นี้นะนี้น,น,นี้คืออะไรวะในแพทนี้นะผมแล้วก็ในแพทข้างหน้าประมาณนั้นนะครับอ่ามันก็น่าจะกอตเลยทีเดียวนะมันค่อนข้างที่จะเล่นได้แบบเล่นได้แบบเดีอดทลายแบบคอมโบไอ้พวก วยโซเทีนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามาคีล่าหรือว่าเอลันดอยมึงมาพ่นอยู่ทำไมตรงนี้แล้วเนี่ยกูกำลังพูดมึงอะไรเล่าเอาหรือเปล่าล่ะมาดิมาดิครับมาดิมาดิาดาดเอาไงล่ะถอยก่อนถอยก่อนห้าวมากไปถอยก่อนถอยก่อนเอาาออ,อ,อ,เอ,อะไรวะโดนทักทายแบบนี้เลยเหรอทักทายแบบนี้เลยเหรออันติเมดดิครับมาดิพน่นล้านได้ไหมพ่นอีกสักทีนึงเรียบร้อยเอาชิบหายโดนโดนไฮยัตเตอได้ไปอีกเอ้านึกว่าเราได้นะถอยโอ้โห เกือบแห้งเกือบแห้งถอยนะบแบบนี้คือเล่นซูเปอร์แมนเนี่ยกลับบ้านบ่อยมันไม่ใช่อะไรน,นะเพราะว่าเราต้องเข้าไฟหน้าอยู่แล้วนะเวลากลับบ้านบ่อยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะผมคิดว่าเพราะว่าตัวเราเนี่ยวิ่งเร็วเติมไฟเร็วอยู่แล้วนะครับก็กลับบ้านมาแบบชิวๆเหมือนว่าบ้านอยู่ไม่ไกลนะอเอามาเรามาโซนให้เพื่อนกันครับเรียบร้อยเปิดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะยืนโซนประมาณแถวนี้นะครับเอาไว้แบบดันในพวกที่จะเข้ามานะเข้ามาล้านมังกรเรานั่นเองนะครับโอเคมูหลานไม่ไหวหรือเพื่อนใจเย็นเฮ้ยอย่าเพิ่งตายเพื่อน เอาชิบหายเพื่อนกูแตกผมว่าไปแน่ๆเลยมลืงอไหผมว่าเรียบร้อยนั่งไงกูว่าแล้วไงไข่เอาให้แบบให้ตัวอื่นนะเราจะไม่เอาไข่นะเพราะว่าเราเข้าไปก็ตายเรามีเกิดอยู่นะมาเลยเพื่อนโอเมนออกไปโอเมนออกไปออกไปก่อนอย่าอ่า,อย,าอย่าดึงอย่าดึง,อย,ดงอย่าดึงผมอย่าดึงผมอย่าผมต้องใช้ความรุนแรงนะต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเราพิมพ์บอกก่อนแล้วกันนะ คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเขาตายนะเมื่อกี้คือปกติเนี่ยมันน่าจะโซโลได้หรือเปล่าหรือว่าเขาทาอะไรผิดพลาดนะผมไม่แน่ใจหรือว่าโซโลไม่ได้ก็ต้องขอภัยด้วยเพราะผมไม่รู้นะครับมานะแต่ข้างล่างนี้รู้แน่นอนว่าจะไปหวั่นนะไอ้ข้างล่างมันรู้แน่นอนว่าต้องไปหวั่นนะครับแต่ว่าผมเนี่ยน่าจะไปหวั่นด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้เรียบร้อย <c oughs> ไม่เป็นไรมีเกิดออกมาดิมาดิาดยังไงล่ะเมื่อกี้ทาผมไว้ใช่ไหมตัวไหนไอ้ทมี่ใช่ไหมไอมาจ่าก่อนแล้วกันมันอยู่ใกล้ผมดีไอลันดอร์เหรอไอลันดอร์เลยเพื่อน เดี๋ยวเอาเจ้อื่นแล้วกันแล้วกันครับตัวนี้ก่อนมันจะได้ถ่ายคัทคองโบไปก่อนแหม่ไม่ตีหนืดจังวะพ่นครับผมโอเคโอเคโอเคมาแล้วตีมี่ก <c oughs> ูว่าอะไรเนี่ยโอ้ยก็อดโอ้โหผมทำอะไรวะเนี่ย <c oughs> ทุกคนถือว่าไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ถือว่าแบบมองข้ามมันไปตัดฉากนอกตัดฉากนอกเออเกือบซวยเลยกูถ่ายอะไรวะทุบไปดีเนี่ยผมชอบตรงนี้คือแบบมันเวลามันทุบเนี่ยมันมากเลยนะไล่ตามไม่ทัน มาครับมาครับจบป้อมได้นะเมื่อกี้ถือว่าเขาใช้สกิลออกเราไปหมดแล้วนะครับคือตอนที่แบบเขาเจอเราเนี่ยเขาใช้สกิลเราไปหมดเนาะมันก็เลยทาให้เราเนี่ยชนะไฟในไฟที่2เพราะผมนั้นมีเกิดนั่นเองนะครับเป็นไงล่ะแจมแมวไหมล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามูลาดเนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประมาณ63าดาวได้ที่1ด้วยว้าว,วเดี๋ยวเรามาดูมูลาดกันครับมูลาดเนี่ยเขาเป็นท็อปเซิร์ฟนะครับผมโอเคอันดับหนึ่งเฮ้ยเจอมูลาดอันดับหนึ่งว่ะทุกคน ขออนุญาตแคปหน้าจอไว้ก่อนนะเพราะว่าผมจะเอาไปทำปกคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย